บวกกันอยู่ขวาล่างไอ้ขวากลางอ่ะบวกกันอยู่
เราเล่นฝั่งเราอ่ะ
ตันไปแล้ว
ข้ามฝั่งเลย
มาลงมา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาเอ้ย ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่มาแล้วชุดโกโกวามาแล้วชุดโกโกวา มาแล้วชุดโกโกวาโกโกวา คิมิเซนินา
ถอยมาเลเซอร์
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาเอ้ย ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่มาแล้วชุดโกโกวามาแล้วชุดโกโกวา มาแล้วชุดโกโกวาโกโกวา คิมิเซนิ